ข้างหน้าโรงเย็น
สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่
อันอันนี้มันเป็นอะไรยังกับไป ไป
แล้ว
Family นะคะ
พาหมูไป
แล้ว
วันนี้
พาหมอเขาแบบ
เป็นลักษณะนี้เขาก็ผ่าตัดให้ก็หายอยู่
หลวงปู่มาเยี่ยมพี่พี่เป๊ปซี่นะคะแม่หลวงปู่
เป็นอยู่สามคนที่เป็น
มาแบบเซอร์ไพรส์พ่อควานแม่ควานเลยนะคะวันนี้
คนที่ผ่าตัดหายปกติ คือ
ได้ลำไย
ตอนเป็นคือฉีดยา ฉีดยาแล้วเป็นมาสามคนเด็กรุ่นเดียวกันนะผู้หญิงแต่ผู้หญิงทั้งสามคน
กับแคนตาลูปนะคะมีกล้วยมีมันนะคะมาฝาก พี่เป๊ปซี่นะคะ
เป็นมาตั้งแต่
โอ้ ร้องใหญ่เลย
นัดเรื่อยๆไหมคะ นัดถึงกรุงเทพเรื่อยๆ
นี่เขาว่ายังกำเนื้ออ่อนเล่งกำเนื้อเอวอย่างนี้
แต่เล็กน้อยมันก็มีโอกาสหายอยู่หรอกมัน
มันเกิดก่อนกำหนดนะครับเกิดหกเดือนกว่าเกือบเจ็ดเดือน เกิดไว
ก็ยังตัวใหญ่กว่าอัน นานา
เออ
คลอดนี่แหละ โอ้พอถ่ายรูปมันบางคนก็เรียกว่ากำหยังยังว่าเฮ็ดจังเป็นเนาะเป็น
ของเขาออกมากับหาแนมแล้วคือลูกนกแดงๆนี่
นั่นแหละ
นิ้วน้อยๆสมัยเศรษฐกิจ
ไปต่อนะคะไปถ่ายไปป้อนแคนตาลูปนะคะเจ้าลูกชายนะคะแม่
ตื่นเต้นเลยดิครับ
บ่ใส่ตกมันบ่ เราก็ตกไปอยู่ทางนี้ดีกว่า ถ่ายรูปไปที่ไหน
แม่แม่ว่าจะได้รสของหวานนะนี่ได้ของหวานเต็มที่เลยนะแม่วันนี้
เมื่อหลานที่
หลวงปู่มาเยี่ยมนะได้
มา เรียบร้อยนี่มาบ่ได้บอก
แคนตาลูปนะคะ สองถุงใหญ่เลยนะแม่
เมื่อเช้านี่เขาวันนี้มีงานศพด้วยเขาเผาศพด้วยบ่ได้อยู่เขาเดี๋ยวตอนเย็นก็มาสวดฟัง
หวาน เจ้าลูกชายนะคะขอบคุณ หลวงปู่มากๆนะคะ ที่เอ็นดูลูกชายนะคะ
ที่ว่าเป็นมาแต่หลายมื้อแล้ว
มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะคะวันนี้
ว่า
เอาลูกปูหน่อยเอาลูกปูหน่อยที่อ้อนหน่อยเนาะ แบบนี้ อ้อนหน่อยเนาะ
เป็นเฮ็ดจั่งใดเป็นเฮ็ดจั่งใด
อ้อนก่อนอ้อนก่อน อ้อนดิ อ้อนหน่อย
และก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทัศดีนะคะที่
มะม่วงก็มีกล้วยกล้วยยังไม่ได้มาเนาะ
ข้าวต้มนะคะ มาให้ลูกชายวันนี้นะคะ มีข้าวต้มแล้วก็ มีขนม
ไปปัวเนาะ
ให้น้องนะคะให้เด็กๆนะคะ
พูดน่ะ
ของพี่เป๊ปซี่ก็เป็นข้าวต้มนะคะ
อ้อนหน่อยเนาะอ้อนหน่อยเนาะ อ้อน
โอ้
อ้อนนี่ใหญ่มืออ้อน
กินอิ่มๆ
เสียบครับ
เดี๋ยวก็ยำ
มันได้เดียว
ครับ สีกินไว้เลย
กินเร็วมากเลยยำยำเลย
โอ้ทางเห็นเนี่ย
เอา
คือถ่ายคลิปอยู่
อร่อยมากนะวันนี้ <laughs> พูดเลยอดยิ้มไม่ได้นะแม่คุณพ่อควานบอกว่าจะงดงดผลไม้นะคะ
นี่เดี๋ยวไม่เกี่ยวเลย
ดูดูปูดูปู
สองอันสองอันที่ที่
เอา
ไม่ไปเอากล้วยปะ
กินอะไรแบบอุดมสมบูรณ์ สาธุสาธุ
ครับผมเลยแล้วพี่เร็วครับสวยเร็วสวยทำลงสวย
ง่ายๆหลายอยู่นี่ง่ายๆ
เสียง ยาวๆเลยครับ สวยเสียง
เมตร
ง่วง
เมตรห้าสิบได้แล้วเนาะแป๊บสี่
พี่เสียง
พูดแล้วได้แล้วยาว
ครับ ประมาณเมตรห้าสิบเมตรสี่สิบห้า
เออเอาผมก็สวย
ไหนไหนมีท่าไหนให้หลวงปู่บ้าง
ถอย
พี่อวบ
มาเสียมาเสียมาขาลังนั่งลง ขาลังนั่งลงมาเร็ว นั่งลง เอาหูกลาง
ง่ายยาวไว้
หูกลางเอานี่เอาหูใหญ่
เอาบินเห็นใส่ให้ใส่
เอา หูกลางกลางกลาง
เอาหน่อยก่อน
เอาวิน วินเลยวินวิน
ไหนบินบินเอา
และ
บินไปสารคาม
วิน วินเออ
เขาบอกบินบิน
เอา
สุดยอด
ใช่
ตัวที่เลย
เอา
โอ้แปดดินแล้วนั่น
หาตัวไหนเทียบบ่มีหรอก เฮ็ดได้ตัวไปหมด
เรากล้วยมันจริง
เฮ็ดได้หมดแป๊บสี่
ง่ายยาวขึ้นหลายที่
ครับยาวประมาณเมตรห้าสิบ
แต่ที่ยึดป่านนี้น้อยๆหน่อยนะเหมือนใหญ่ออก
เดี๋ยวนี้เขาเอามือออกยากแล้ว
ฮะ
เขาเอามือออกยาก
เอางวงเอางวง
เอางอออกยาก
โอ้ได้แล้ว
โอ้ทุกคน
นั่นแหละมันจะมีพวกที่เลย
งวงมันใหญ่นะมันมันอันนี้ไอ้ไอ้ล็อกนี่ด้วย
อืม
แล้วยังดี
เนาะ
ต้องออกตรงๆไม่ได้ต้องเอียง
มันกว้างบ่ตีเคยนุ่มนะไอ้หนุ่มมันเสียงง่ายง่ายตีตีมันบอกคนใหญ่เลย
เดี๋ยวมันก็บีบกันพอมันชนกันพอปล่อยให้มันบีบกันเอา
ใหญ่ใหญ่ขึ้นหลายเนี่ยต้นง่ายกันใหญ่ตะกี้จะเลี้ยวมาวันที่บ่ใหญ่
ถ่ายจันเนาะได้ถ่ายจันเนาะบีบบีบแล้ว
อยู่แห่หน้าอยู่ที่สิบห้า สิบห้าตุลา ไปจิบไม่น่า มันก็ตะเมา ตะเมาทำที่มาเมื่อนี้มาเมื่อนี้เราไก่สารคามมาเราจะจะจะมาเบิ่งไรอยู่
ผมก็ตื่นเต้น ได้งานนคิด
<laughs>
แล้ว
ฮอดกัน
ไปคุยว่าได้ เล็กจะว่างวันที่สิบหกไปอุบลวันที่สิบห้าบอกว่างพอดี นะ เดี๋ยวไปวันนี้เมื่อไปอยู่วัดเด้อเดี๋ยวไป
วันที่มานะตา
ก่อนที่จะถึงบ้านหมู่บ้าน
สิบห้าบ่ตุลา
สิบห้าหรือยี่สิบห้า
เป็นหนองน้ำอ่ะ
สิบห้า
มันจะมี
สิบห้าตุลา
ตุลา
อาคารเสาร์
อ๋อ
วัดนาอุ่นอ่ะ
อาทิตย์แรกเลยกฐินน่ะ
สารคาม
สารคามหรือเปล่า
ครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
มันจะมีสาน้ำมีก่อนถึงหมู่บ้าน มันจะมีตลาดเขาอยู่หันมันจะมีสะพานที่เขาไปศาลเขา
<laughs> กาฬสินธุ์นะคะกาฬสินธุ์
ไปกับลุงสิ
นั่นเจอกันเจ้าที่กัน จำได้นี่ความนึกไปแล้วไปเลยไปไปไปแล้วบอกว่าก็ไปจิตไปหันไปเลยเขาบวชไป
อ๋อไปสองเชือก
เอาเบิ่งก่อน
หนุ่มเสกกับเป๊ปซี่
หนักของเราเลยบ่เส้นชัยเนาะบ่
ที่ตะวันเด้อตะวันหน่อย ตะวันให้ลุงพลเด้อตะวันแล้ว เออ โอ้ย
เบิ่งอันตุกๆบ่มีจักสุกกันแต่ว่า
บ่มีครับเขียวมันกับ
มะม่วงต้องล้างก่อนมะม่วงล้างล้างกล้วยแล้วก็ให้มาสองสองสามถุง ของล้างก็ทั้งบุญทั้ง
โอ้ได้ทั้งแคนตาลูป
ปีปีนั้นไปที่ร้านเขาร้านเดียว
ได้ทั้งกล้วย ได้ทั้งมะม่วงนะคะแม่แม่
เปียกหมดร้านเลย ผู้เตะปีผู้เตะมันกัน เขาจะมี
มานะ
งานกฐินในบวชหน้าเงินหลังหาย
มา มานี่เลย
เป็นอย่างนี้
โอ้ย
มะม่วงนะคะแม่แม่มะม่วงสุก
ไก่บางครั้งมัน มหาชนก ปีนี้ปีนี้ขายออกหลาย วันเบื่อนไปเอาเลยว่ะขายขายออก
พี่ขายบ่เอิ้นมาให้สั่ง
มามาเอาม่วงเลยกันเอารถหกล้อไปได้หกตัน มันไม่มีคนเก็บเลยเก็บหลายคนนั้น จ้างชาวบ้านชาวบ้านก็จะเก็บใจคนละสองร้อยก็แดดก็แดด
อ้วนคิดถึงหลวงปู่นะคะแม่แม่ หลวงปู่มารับอ้วนไปงานวันที่สิบห้าตุลานะคะ
ตรงตรงจะเข้าถึงหมู่บ้านนะมันมันจะมีสระน้ำน้องน้ำใหญ่อยู่ อีกฝั่งซ้ายมือจะเป็นตลาดแล้วมีศาลเขามันมีห้องน้ำของพระเขาแต่ว่าต้นไม้ที่แถวแถวพูนหนองมันจะมีต้น ไอ้ต้นกระพุ้งน่ะกระพุ้ง หลายต้นมันใหญ่พอพอสิอยู่เท่าเลยตามไร่น่ะไร่ปูนตาไป พอที่ที่เขาเจ้าปลูกต้นไม้ยังกันเราทางเขาไปตรงนั้น
ดีครับหน่อยเร็วแบบนี้เร็ว เสียงดัง แบบนี้เสียงดัง
เราตกมันดีๆเลย
เสียงดัง นี่เร็วครับเร็ว
เออ
ช่วย ตามมาลงเสียงดัง
คะแนนนกกล้วยแปะนี่หว่า
เสียง แบบนี้ ผมพูดเดียว
เมื่อสิบห้าตุลานะ
ครับผม
เอาเส้นนี้ก็แล้วล่ะถนนนะ
ครับเลี้ยวมืดแล้วครับ
เรื่องถนนรอบบ้านเหรอ กลับมาใส่อีกนี่เฮ็ดไหนอีก
ครับ เฮ็ดเป็นรั่วครับผม
รอบบวชหน้าสามหน้า แต่บวชมาก่อนนี่มัน มันบวชบวชที่บวชสาม ทำปีนั่นแหละ ไปไปละไปละ ตัวนี้ อีวันไปนาให้ดีใจลง
<laughs>
เอาพัดไหนไป
ดีใจครับหลวงปู่มาเซอร์ไพรส์เลย
ค่ะวันนี้
ตื่นเต้นนะครับ
ครอบครัวเป๊ปซี่ดีใจนะคะหลวงปู่มาเซอร์ไพรส์นะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
เออ
จะมารับลูกชายไปงานวันที่ สิบหกโอ้สิบห้าเอาอีกแล้ว
ห้าตุลา
สิบห้าตุลานะคะ <laughs> ตะ
กินซะเหรอกินบ่เหรอครับ
โอ้ ไม่กินค่ะไม่กิน
อ๋อ
โอ
ยันนะ
้
โอ้ยกระใจ
หลวงปู่งานบุญมาฝาก
เบี้ยหน่อยมาเพิ่น ไปละ
ครับเด็กจุ่มคุย
เดี๋ยวไปบ้านไหนเล็กเราว่าจะมาหาตาไปน้ำบ่
ป้า
มาจาก ตาลุน ตาผมผมมาเมื่อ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 คืนเนี่ยหลวงปู่โดนมาทางนี้เลย กลับมาทางนี้
เดี๋ยวกลับมาเลย
ครับผมไปบ้านตาลานั่นก็ได้
เอายุบแล้วนะมันยบมายบมา
โอ้ยเห็นน้ำมันว่าลงจากรถอยู่เลย โอ้เพี้ยเลยกอดเพิ่นเนี่ย
สำหรับคลิปนี้คุณแม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะ
ไทยเลยครับหลวงปู่มาไทยครับดีใจเลย
นี่นะคะ หลวงปู่เอาของหวานมาให้พี่เป๊ปซี่นะคะให้แม่
อันนี้เป็นของนานา
ยังว่าไม่โยเด้ลงไปออกพรรษา
อันนี้ของนานาแล้วนี่